ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันก็อยากให้ทุกคนนั้นไปกดติดตามช่องเกมของผมด้วยนะครับและลิงก์นั้นจะอยู่ใต้คอมเมนต์หรือว่าใต้คลิปนี้นะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันได้เลยครับผม
กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่าขบวนการนินจาคาคุเรนเจอร์ตอนที่14ซึ่งตอนนั้นก็มีชื่อตอนว่า
ข้าคือจูเนียร์
ตัดมาที่เซไคที่ปวดท้องเนื่องจากกินมากเกินไปแล้วขอให้พาไปหาหมอก็เลยพามาแล้วให้ซูริเมกนั้นไปรอข้างนอกให้เซไคไปนอนที่เตียงผลสรุปคือต้องฉีดยานั่นใช่เข็มฉีดยาแน่หรอเลยรีบออกมาแล้วหมอก็วิ่งตามวิ่งจนเลยรถละปีศาจอย่างแงงเลยคนธรรมดาใครจะไปทำได้กระโดดได้ด้วยโอ้โหโคตรสูงเลยนะกลายร่างเป็นปีศาจแล้วสะบัดไปเข้าไปในปากคนทุกคนก็ปวดท้องทันทีไปดูอาการซึ่งเจ้าปีศาจในตอนนี้ชื่อว่าเทปุกเทเปเจอตัวละแปลงร่างซาสึเกะก็ใช้
ดาบวงท่าประจันคาคุเรนเจอร์
ฟันไปจนมันขยายร่างทั้งห้าเลยใช้เวทมนต์นักรบนินจาช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่ดีๆท้องฟ้าก็สีดำมีหัวกะโหลกโผล่มาจัดการไปหายไปละตัดมาที่คนคนหนึ่งที่เล่นกีตาร์อย่างบ้าคลั่งมันเป็นร่างของปีศาจแล้วก็พามาหาศาสตราจารย์ซึ่งไอคนที่เล่นกีตาร์นั้นชื่อจูเนียร์แล้วก็ให้ศาสตราจารย์เติมพลังให้พร้อมกับส่งไปสู้กับคาคุเรนเจอร์อีกครั้งศาสตราจารย์ก็บอกว่าจูเนียร์เป็นปีศาจที่มีอำนาจมากที่สุดเปิดเทปดูอธิบายด้วยแล้วก็จะทดลองทุกวันไปยังเมืองมาอีกแต่ว่าเซไคปวดท้องแปลงร่างพวกโดโรโดโรก็มาเลยสู้กันซะหน่อยใช้นักรบนินจามีปืนด้วยเว้ยเจ็บโดนอีกรายอ่อนเว้ยทั้งสี่ก็ใช้คัมภีร์นินจาไปช่วยได้เวลาถูกรัดตัวโดนเผาเซไคก็รีบวิ่งช็อกต่อซาสึเกะกำลังจะตายมาละเพื่อนปูมานมาช่วยไว้ได้ทันแปลงร่างแล้วก็ใช้คัมภีร์นินจาแล้วซาสึเกะก็ให้ทุกคนนั้นไปอยู่ในร่างนักรบกระโดดไปต่างคนก็เข้าร่างของแต่ละคนไปทำลายโซ่ได้และความสามารถของนักรบนินจาก็คือไม่สามารถทำลายดวงวิญญาณของนักรบนินจาได้ทั้งห้าก็จัดการปีศาจเทปุกเทเปลงไปได้ตัดมาที่บ้านร้างบ้านน่าจะบ้านแหละเป็นสถานที่ของพวกปีศาจและด็อกเตอร์ก็ถูกเอาตัวออกไปพร้อมกับการโมโหของจูเนียร์และก็กลายร่างพร้อมกับจะจัดการพวกคาคุเรนเจอร์แล้วก็ต้องตายทุกคนใช่จูเนียร์นั้นเป็นปีศาจสายไหนก็ยังไม่รู้เลยแต่ว่าอาจเป็นหัวหน้าปีศาจอย่างแน่นอนรอติดตามตอนต่อไปนะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าตรีก็กันด้วยเกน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  บายฮะ